ที่ดินติดถนนราคาสุดคุ้มครับ สี่ไร่ สามงาน สิบเจ็ด ตารางวา ขาย สองจุดเก้า ล้านบาท หน้ากว้าง ยี่สิบหก เมตร ลึก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมตร เลขที่โฉนด หนึ่งศูนย์สี่สามแปดหก ที่ดินแปลงนี้อยู่ถนนสายที่ทะลุจากบ้านฟ่อนไปราชภัฏนะครับ อยู่แถวแถวบ้านกล้วย ตำบลกล้วยแพะ อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง ที่ดินก็มีการปักนะครับ ล้อมรั้วเป็นแนวเขตให้เห็นนะฮะ นี่แล้วข้างๆก็มีการถมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแปลงข้างเคียงนะ ใกล้สนามแข่งรถนะครับ ถือว่าทำเลดีมากนะ ท่านใดสนใจก็สามารถแตะไปดูที่ลิงก์ จี พี เอส หรือจะคอมเมนต์สอบถามหรือโทรติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะครับ เราพบกันใหม่ที่ดินแปลงหน้าครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ